สวัสดีครับมาเจอกับ GM Artto อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาบอกว่ามีของฟรีอะไรแจกในกิจกรรมไซตามะบ้าง ต้องบอกว่าของฟรีที่แจกเนี่ยอาจจะไม่หรูหราฟู่ฟ้าเท่ากิจกรรมอื่นเนื่องจากว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Free Fire แล้วก็ทางฝั่ง ผู้ถือลิขสิทธิ์ของ One Punch Man นะครับเหมือนตอนที่เราทำกับแร็กนาร็อกเนี่ยของฟรีอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าของที่เราขายเนี่ยก็จะเน้นว่าราคาไม่ต้องแพงมากแล้วก็ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ยกตัวอย่างเช่น skin ice wall สามเก้าเก้าท่าทางสามเก้าเก้า หมัดกับท่าทางหมดตู้ หนึ่งพันหกร้อย เพชรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่แพงมาก ถูกไหมถ้าเราไปเทียบกับหมัดไฟอะไรเงี้ยนะ โอเคนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรแจกบ้างกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะปกติมันจะอยู่ถึงประมาณปลายเดือนอะไรเงี้ยโดยจะมีของฟรีแจกทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันนะครับในกิจกรรมนี้ที่เป็นของไซตามะและมีชุดเก่าหนึ่งชุดฟรีๆ เรามาดูชุดเก่าที่จะแจกฟรีก่อนดีกว่าเป็นชุดผู้หญิงนะครับชุดนี้ ชุดนี้นะครับใครที่ยังไม่มีก็สามารถไป เตรียมรับฟรีกันได้ โดยกิจกรรมเนี่ยคือมันจะอยู่ที่ด้านขวาของจอเหมือนเดิมแหละที่ตอนนี้มันเป็นรูปซากุระนะตัวนี้เห็นไหมห้าวันเนี่ย เรากดเข้าไปตรงนี้พี่อาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยละเอียดนะครับเนื่องจากว่ากิจกรรมมันยังไม่ขึ้น หลักๆเนี่ยมันจะคล้ายกันเลยมันจะมีภารกิจให้น้องทำนะครับน้องเก็บตัวตั๋วกาชาของ One Punch Man เข้าไปนะครับ ทั้งภารกิจรายวันและก็เข้าไปเก็บในแมปเหมือนไอตาซากุระนี่เลย เก็บเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรได้เอาไปหมุนเอาไปหมุนเอาไปสุ่มหาของที่จะมีชุดผู้หญิงเมื่อกี้นะครับและจะมีของอย่างอื่นอีก ก็คือตัวรูป รูปรูปรูปอันนี้ พื้นหลัง อันนี้นะครับร่มชูชีพ ร่มชูชีพไซตามะอยู่ไหนเอ่ยตัวนี้ และ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายเจนอส ตัวนี้นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับนี่เลเวลสอง และเลเวลสาม โอเค หลังจากนั้นยังไม่หมดวันที่สิบหก วันที่สิบหกเนี่ยมันจะมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งชื่อว่า Path to Hero ตัวนี้เนี่ยเราก็เข้าไปเล่นกิจกรรมในเว็บโดยการทำภารกิจรายวันนะเราจะได้โทเค็นในการเล่นกิจกรรมนี้จากนั้นก็เข้าไปกดกดเล่นเนี่ยเล่นง่ายมากเลยน้องเข้าไปน้องจะรู้เองว่าเล่นยังไงมันง่ายง่ายโดยที่ของรางวัลในกิจกรรมนี้ก็คือ เสื้อไซตามะตัวนี้ที่ซ่อนเกราะด้วยนะครับด้านหน้าหน้าเอ๋อด้านหลังหน้าโหด ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชาย โชว์ให้ดูก่อนและอันนี้ผู้หญิงนะครับนี่ น่ารัก ซ่อนเกราะด้วยที่สำคัญ ก็ไปรับกันได้ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นวันที่เราจะนัดเข้าเกมกันมา เป็นวันที่เราจะมีกิจกรรมมีของแจกเยอะกว่าปกตินะครับ ยี่สิบสาม มกราคม เราจะมีการแจก Airboard ไซตามะให้ฟรีๆสำหรับคนที่ล็อกอินเข้าเกมมา ไม่ต้องทำอะไรนะ เข้าเกมมาแล้วรับได้เลยตั้งแต่ตีสี่จนถึงตีสามห้าเก้าของอีกวันหนึ่ง บอร์ดตัวนี้ เท่านั้นยังไม่พอเป็น ที วี Direct เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย เราจะมีกล่องดวงใจไซตามะที่พี่ชอบมากๆ กวนตีนกวนตีนอันนี้นะครับ อันนี้หาได้ยังไง อันนี้หาได้จากการที่เราไปฆ่าศัตรู มันจะมีโทเค็น drop อยู่ในกล่องศพ ใช้ ยี่สิบห้า โทเค็นในการแลกไอหัวไซตามะอันนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครบอกไม่อยากได้หัวไซตามะ ก็สามารถใช้ สิบ โทเค็นในการแลกตั๋วกาชา ตั๋วสุ่มอาวุธได้ สูงสุด ห้า ใบนะ ของทุกอย่างที่แจกที่เมื่อกี้พูดไป มันจะมีการนำกลับมาขายในอนาคต แต่ว่าแต่ว่ามันจะขายก่อนวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หลังวันที่ แปด กุมภาพันธ์ของทั้งหมดนี้จะกลายเป็นของแร น้องก็เลือกเอาละกันนะครับ ว่าน้องจะเข้าไปเล่นกิจกรรมรับของฟรีๆ หรือน้องจะซื้อก่อนวันที่ แปด แบบเสียเพชร หรือน้องจะรอให้มาหมดหลังวันที่ แปด แล้วหาไม่ได้อีกแล้ว เป็นของแรที่จะไม่วนกลับมาขายอย่างแน่นอนนะครับ จบสำหรับของแจกมาดูของขายกันบ้างดีกว่า ของขายในกิจกรรมช่วงนี้ก็คือนี่นะครับ skin หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือว่าซองควง One Punch Man นั่นเอง จะเปิดขายตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด และจะไม่มีทางนำกลับมาขายอีกแล้ว อันนี้มันจะหมดก่อนพวกนั้นนะ ปกติพวกนั้นจะหมดวันที่ แปด กุมภาพันธ์ใช่ปะ อันนี้อยู่แค่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมและไม่กลับมาขายแล้ว กิจกรรมจะเหมือนตัวซองม่วงจำได้ไหมที่ให้หมุนเก็บโทเค็นไปเรื่อยจนกว่าจะได้ปืนอันนี้นะครับ ปืนอันนี้บวก damage หนึ่งความเร็ว reload สองลดแม่นยำหนึ่ง ถ้าเทียบกับปืน ดี แท็ก พี่บอกเลยว่าปืนนี้ดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าเกิดเทียบกับซองม่วง อันนี้แล้วแต่คนชอบ ถ้าสายยิงหัวพี่ว่าอันนี้ยังไงก็ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดสายยิงตัวอันนี้อาจจะดีกว่านิดนึงมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องลองไปถาม pro player ดู แต่อันนี้เท่เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ เป็นปืน Legendary เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด อันแรกของเกมปัง สามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูชัดๆอีกหนึ่งรอบ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าพลาดนะ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมจะเป็นกิจกรรมที่ต้องเก็บโทเค็นห้าอัน เหมือนตัวซองม่วง แต่อันนี้จะเป็นของแรและไม่กลับมาขายอีกแล้วนะครับ เตือนไว้แล้วนะ จบแล้วสำหรับของแจกช่วงนี้และของขายช่วงนี้ กิจกรรม One Punch Man ยังไม่จบยังมีอีก เดี๋ยวรอดูได้เลยว่าจะมีอะไรมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube พี่เหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บ๊ายบาย